แวนมีอยู่ติ
ค่าตัวหลายน้อยม่วนเนาะ
มันมีได้ซื้อเยอะ
เอาหวงก็สิหวง
มานั่งขายกุ้งนี่ไปได้กินโลข้างจังไง
ของเจ้าสามสิบเพิ่มแล้ว
จัก
แต่ยี่สิบบอกว่าก็ยี่สิบเลย
อันไอ้นั่นเด้แต่อันเออ
อย่าไม่เรียนให้หลาย
อ๋อยันพอดีเด้โอ้ยเอ้อันก็ได้ดางบ่ดิสิเนี่ย อัน
ปูแต่ว่าหลายตัวเลย
ปนพอดีเลยมีมวน
ไอ้ไอ้เดชอันใส่ด่างนั่นติ
ปนมันนั้นแซ่บๆไหม
ถูกมันกิน
ปนตำบักพริกดิบใส่มันแซ่บๆโอ้เขาบ่มีบ่
แต่ว่าตัวนึงมันเต็มท้องเลย
โอ้ปูแต่ว่าว้าไปแต่ออกยากแท้
เนี่ยอีปูปลาเข็งกับมีนี่เห็นบ่
ป้าดตรงนี้
อืม
ผมพยายาม
ไอ้ปูนที่มันจะเป็นออกยาก
ไปเฮ็ดงานซอยต่ำต่ำมันค่าอันนั่น ค่าเนี่ย
ที่บาทเดี๋ยวจะไปเอาตังค์ให้
เติมไปนี่ห้าสิบบาทนี่
เต็มแล้ว
กินไรเถอะแมว
อ๋อคนหลายคนเนาะกินหน่อยก็อิ่มดอกคือยังบ่หน่อย
อยากกินแตะโดดแล้วก้อยกุ้ง
บ่แม่นกินได้แต่ของเนาะ
เฟ่ผิดเด้
ที่ติดนี่แหละ พยายามด่านี่เลย
อ๋อเตี๋ย
ไปยามดานน้ำพอมันอยู่
เอาเตี๋ย เอาเก่งเลยหมอนี่ไหม หากินเป็นเป็น
ไปหน่อย อยู่หน้าเลย
ตัวนึงแม่ประกัน
สามสิบสี่
อันนี้ของเจ้าว่านี่จ้าจ้า สามสิบ สามสิบเลยจะว่าหลายนี่เออพูดอะ
ให้กินให้กิน
ให้กินให้ให้กิน แต่มันอยู่ตลาดไม่ได้หลายเป็นน้อยมวนเนาะ อันนี้พี่เราให้กินน้ำค่ะ ต่างให้กันกิน พูดนะ ถ้วยบักแง่โหลดป้าเดี๋ยวมวนเห็ดถ้วยใหญ่ให้ กุ้งใส่ถุงค่ะ ใส่ถุงถุงเงาจังเลย นี่ค่ะ ถ้าถ้าเวลาเขา ไอเอาเอาเครื่องปรุงใส่ เขาจะ เขาจะเต้นนะคะเต้นออก พริกใส่เนาะ พริกป่น จะเต้นเนี่ย ข้าวคั่วบุล่ะเต้นตรงแดงเขาเสียบตา ข้าวคั่วโอ้โห ข้าวคั่ว ใส่อีกหน่อยนะ ข้าวคั่ว ชูรส เฮ้ยเต้น ใส่บักนาวให้เต้น มะนาว ใส่มะนาวให้เต้นนะอ่า เต้นต้องแรงต้องแรง ใส่มะกอกน้ำเกลือ มะกอกมะกอก บีบมะนาวจักหน่อยเต้นดีบักนาวใส่ยังเต้นดีค่ะ จะเต้น อืม ถ้าใส่ภาชนะมันจะเต้นออกเลย น้ำปลาร้า สีแสบตาคือคนล่ะเนาะ นี่เราเขย่า ค่ะชิมเบิ่ง ลืมใส่หอม เต้นก็จะเต้นแค่นี้ค่ะเต้นบ่เต้นออก สลบแล้ว ง่อมแล้ว นี่กินบ่ยาก อยู่คนไล่จับอยู่ค่ะ เต้นงอแงงอแงอยู่กินแค่นี้ค่ะบ่กระโดดไปไกล